มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังมณีดงตอนที่18 บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ตวัดพานท้ายเข้าซอกไหลกลับต้องสะดุ้งโหยง โอ้ยพจนาถหลุดปากออกมาไม่ทันได้เหนี่ยวไกเพราะเท้าขวาของอีสาวบ้านป่าตวัดเข้าสีข้างเสียงดังหนักๆฝีมือแค่นี้เหรอจะยิงลูกสองต้องไวกว่านี้มาก ตวัดเท้าขวาสลับล่าง ร่างของพ่อเลี้ยงหนุ่มเอียงกระแทแร่เป็นเรือรั่ว เอาคืนมาซะ ในความรวดเร็วแทบมองไม่เห็นปืนกระบอกนั้นมีอันต้องกลับไปอยู่ในมือของพรานสาวชายหนุ่มได้แต่มองทำอะไรไม่ได้เลยแสงจันทร์สว่างราวกลางวันทำให้เห็นสีหน้าของพจนาถซีดขาวแล้วเปลี่ยนเป็นโกรธจัดขึ้นมา แกทำฉันมามากแล้วนะนกยุง เอาคืนสิงั้นก็ ความจริงแล้วพจนาถใช่ว่าจะไร้ฝีมือแต่ใจต่างหากที่ไม่ยอมสู้มาตลอดเพราะเป็นลูกผู้ดีตีนแดงจึงไม่สมบุกสมบันเมื่อถูกข่มเหงบ่อยๆจึงเกิดฮึดสู้และเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เขาคิดจะวัดดวงรู้แล้วรู้รอดไปเลย เจอแข้งซ้ายเข้าสีข้างพ่อเลี้ยงหนุ่มเอียงไปตามแรงเตะอย่างถูกหลักของอีสาวบ้านป่า เจอแข้งขวาสลับล่างจบสองดอกนี้อีสาวบ้านป่าทิ้งช่วงไปเลย ชายหนุ่มเอาบ้างซึ่งก็ไม่ต้องเอาที่ไหนอื่นไกลหล่อนมีลีลาแบบไหนเขาก็จำเอาแบบนั้น ทอนให้หล่อนคืนไป แบบเดียวกับที่หล่อนทำเขาร่างของอีสาวบ้านป่าเอียงกระแทแล่บ้างเพราะยังไงยังไงแรงผู้ชายย่อมที่จะมากกว่าหญิงวันยังค่ำอ๋อวันนี้สลัดผ้าถุงแล้วเหรอชิมไอ้นี่ดูทีหล่อนเตะแต่สวนขวาโครมเข้าปากครึ่งจมูกพจนาถก้นเตี้ยเมื่อเจอหมัดดุ้นๆของอีสาวบ้านป่า สู้เว้ย ชายหนุ่มคำรามกระหึ่มกัดกรามกรอดกรอดไม่ยอมล้มเด็ดขาดเพราะล้มมามากแล้วถ้าล้มอีกคงจะไม่มีวันได้ลุก ทำท่าจะขว้างมะม่วงแต่กลับเตะพับล่างขวา นกยูงก้นกระแทกพื้นหลุดปากออกมาเสียงประหลาดหล่อนหน้าเหเกไม่นึกว่าเขาจะฮึดสู้ถึงเพียงนี้ไงของฉันเป็นไง หนักดีไม่นึกเลยว่าสุนัขจนตรอกเนี่ยจะเอาเรื่องถึงเพียงนี้ แกว่าฉันเป็นหมางั้นเหรอ อารามโมโหจัดขาดสติไม่ได้ใช้สมองเหมือนเมื่อครู่ จึงละลิ้วเข้าไปหมายเค้นคอ เจอลูกถีบเข้ายอดอกเต็มเป่าพ่อเลี้ยงหนุ่มยืนเซ่อทันทีจุกจนจะอาเจียนออกมา นกยูงเดินเข้ามาชิดตะคอกใส่รูหู คนโง่ขาดสติถึงได้เป็นแบบนี้ รวบเข้าพับนอกสุดแรง พ่อเลี้ยงหนุ่มก้นกระแทกพื้นทันทีเห็นดาวเห็นเดือนเกลื่อนทั้งที่ก้นลงพื้น
ถ้าหน้าโดนนาบด้วย
แข้งคงจะเห็นดาวเดือนชัดกว่านี้เยอะ ลุกขึ้นนั่งนานเสียผลประโยชน์เขายันกายลุกขึ้นฝากไว้ก่อนวันหลังฉันขอแก้มือ ดีข้าไม่อยากเตะคนอ่อนแอกว่าหลับคาตีน แก เขาระเบิดออกมาแค่นั้นแล้วกล้ำกลืนคำสบประมาทไว้ในอกยันกายลุกขึ้นอย่างยากเย็น คนอ่อนแอกว่ามักตกเป็นเหยื่อคนแข็งแรงดีแล้วนางแมวป่าข้าจะผนึกกำลังสู้แกและเอาชนะแกให้ได้สักวัน พ่อเลี้ยงหนุ่มคำรามในอก แค้นนักเหรอคุณพศ ไม่ต้องถามแล้วจะเห็นดีสักวัน เฮ้อน้ำหน้างี้เหรอที่จะมีดีตาขาวอย่างกะอะไรดีเสียดายที่มีรูปร่างเป็นชายแต่ใจเสาะเป็นผู้หญิง หยุดได้ไหม แก ก็ได้แล้วเอาไงต่อ กลับไปช่วยพวกนั้น กลับไปเพิ่มภาระให้คนอื่นมั้ง เลิกดูถูกฉันเสียทีได้ไหมนกยูง เจ้าแทงใจดำเข้าละสิ อีสาวบ้านป่าเบะปากใส่ สักวันฉันจะอุ้มแกแล้วบี้ให้ได้ แปลว่าอะไรข้าไม่เข้าใจ ปั้มแกน่ะสิแล้วข่มขืนเข้าใจไหม กระแทกเสียงจนน้ำลายกระเซ็น อ๋อ พรานสาวหัวเราะหยัน ชายผ้าสิ้นข้าก็ไม่ให้ได้แตะ พยองไปเหอะ แน่ละคนอย่างข้าต้องพยองเมื่ออยู่ต่อหน้าคนขลาดอย่างคุณ ยามนั้นพจนาถกลั้นโทสะอย่างหนัก เพราะโต้ไปคราใดไม่ว่าคำพูดหรือลงไม้ลงมือเป็นต้องย้อนใส่จนเจ็บ จึงนิ่งเงียบเสียอีสาวบ้านป่าเหมือนเดาใจออกจึงเปลี่ยนเรื่อง ที่ข้าปล่อยให้คุณสุผจญกับมันนั้นเพราะว่าไม่มีทางเลือก ทำไม ก็คนสองคนข้าช่วยได้เพียงคนเดียวอีกคนจะเป็นต้องปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรม แกเลือกช่วยฉันเพื่อจะพามาเย้ยหยันใช่ไหม แล้วแต่จะคิด ว่าแล้วอีสาวบ้านป่าก้มลงคว้าปืนและมีดเดินป่าทั้งฝักเดินออกจากที่แห่งนั้น แกจะไปไหน ไม่อยากเป็นเหยื่อเสือก็ตามมา โธ่เว้ย ชายหนุ่มโผงเสียงดังและจำต้องเดินตามอีสาวบ้านป่าซึ่งเดินไวจนตัวปลิวเขาเดินตามแทบไม่ทันทั้งๆที่หล่อนตัวเล็กกว่าเยอะเลย แกเป็นผีกองกอยเหรอถึงได้เดินไวอย่างนี้ เงียบแต่มีเสียงเดินเป็นจังหวะไม่ยอมหันมาคุยด้วยเลยกระทั่งหล่อนพาเขาปีนเขาลูกหนึ่งซึ่งรู้สึกชันเหลือเกินและเป็นหน้าผาด้วย จับแง่งหินให้กระชับเขย่าดู3 ครั้งมันไม่หลุดถึงจะเหนียวตัวขึ้นไป เสียงแจ๋วแจ๋วหันมาบอกรู้แล้วนะ หล่อนพาขึ้นหน้าผาชันไปเรื่อยๆแล้วหันมาบอกอีก บริเวณนี้เป็นตะไคร่น้ำต้องคลานสี่ตีนน้ำหนักอยู่ที่ตีนทั้งสี่ มันก็หมาสิงั้น โอ้ยช่วยฉันด้วย ร่างของชายหนุ่มหลุดไหลลงไปอย่างรวดเร็วเพราะบริเวณนั้นเป็นตะไคร่น้ำกระทั่งไปค้างสันหินจึงดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้นมองลงไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเมฆไม้อยู่เบื้องล่างไม่ต่ำกว่า80 เมตรอีสาวบ้านป่าขยับลงมาแทนที่จะช่วยกลับกล่าวเบาๆโง่อวดฉลาดขี้ขลาดอวดเก่งขี้เบ่งอวดพุง พอพอไม่ต้องพูดมากสักวันฉันจะเยาะเย้ยแกมากนกยูง อุ๊ยอยากเห็นวันนั้นจัง ทำไมวะ น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวน่ะสิที่คนตาขาวเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อริอาจจะหัวเราะใส่คนอย่างข้า แกคอยดูให้ดีก็แล้วกันนางนกยูง อีสาวบ้านป่าหัวเราะก้องข้าจะคอยดูลูกเต่าคานต้วมเตี้ยมหรือไม่ก็ลูกลาเดินต่อแต่ ฮึม พ่อเลี้ยงหนุ่มทุบกำปั้นลงฝ่ามือเพราะแต่ละถ้อยคำคล้ายเฉือนใจเขาออกเป็นชิ้นๆ ไปล่ะ แกจะไปไหน อยากหนาวตายก็อยู่ตรงนี้เถอะข้าขึ้นไปหาที่พักในถ้ำดีกว่า หล่อนคลานสี่ตีนขึ้นไปอีกโดยที่ไม่มีร่วงหรือครูดลงมาเลยทั้งๆที่ปืนและมีดเดินป่าห้อยเกะกะ ชายหนุ่มเสียอีกที่คลานตามมักจะครูดลงมาบ่อยๆตะไคร่น้ำระยำแม่งแดดออกดีๆจะสั่งคนมาขูดออกซะหมดดอยเลยวะ พจนาถบ่นแต่ก็ปีนป่ายตามหลังนกยูงไปจนถึงยอดดอย ล่อนหลบแวบเข้าในเพิงหินเงิบปัดปัดกวาดกวาดครู่หนึ่งโดยที่เขายืนมองงงๆอยู่ ทำอะไรน่ะ ปัดที่นอน อะไรกันนอนเข้าไปได้ไงแล้วพวกนั้นล่ะไม่ตามหาเหรอ ต้องนอนเอาแรงไม่งั้นพรุ่งนี้เพียตายนะจะบอกให้ โว้ยจะนอนเข้าไปได้ไงห่วงพวกนั้นตายหา ชายหนุ่มหงุดหงิดสุดขีดแถมยังเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส โดยหย่อนก้นลงหน้าผาเงิบ งั้นก็เชิญนั่งห่วงอยู่ที่นั่นเถอะนะข้าจะงีบละ พรานสาวว่าแล้วขยับตัวตะแคงหลังให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับเขาพรวดเข้ามาเขย่าตัวพูดคุยกันให้รู้เรื่องก่อน อุ๊ยแต่เนื้อต้องตัวข้าทำไม ผุดลุกขึ้นนั่งทันทีถ้าเป็นกลางวันคงเห็นหน้าหล่อนแดงเป็นริ้วที่ชายหนุ่มเอื้อมมือเขย่าตัวแต่บังเอิญเลยไปถูกสิ่งของต้องสงวนเข้า ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ดูตาม้าตาเรือผิดผีรู้ไหม ฉันขอโทษแล้วไง ขอโทษแล้วมันหายผิดผีหรือไง เอ๊ะก็ฉันขอโทษแล้วนี่เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจวิเศษนักเหรอคนอย่างแก วิเศษแน่รับรองไม่ขี้ขลาดตาขาวใจเสาะเป็นปลาซิวอย่างคุณก็แล้วกัน นกยูงตอบโต้ไม่ไหวหน้า โว้ยโว้ยพูดแต่คำนี้แกจะดูหมิ่นฉันไปถึงไหนวะ ไม่รู้ล่ะคนแบบนี้สมควรจะดูหมิ่นไปทั้งชาตินั่นแหละ พจนาถกัดกรามกล้วมกล้วมพยายามสะกดกลั้นอารมณ์ทุกอย่างเพราะทำอะไรหล่อนไม่ได้ทั้งสิ้นนอกจากเก็บเอาความเจ็บช้ำน้ำใจพอกพูนไว้เท่านั้น ความหนาวเหน็บบนสันดอยทำให้ชายหนุ่มต้องขยับเข้ามาในผาเงือบแห่งนั้นโดยนั่งกอดห่อตัวห่างอีสาวบ้านป่าเป็นวา หลังจากที่นกยูงยิงสมอยดงตกน้ำและยิงช้างตัวนั้นจนคว่ำลงไปแล้วดูเหมือนตัวอื่นๆกลับหยุดตามขยี้แต่ก็ลายล้อมตีนดอยไว้หมด กันรีบลงจากหน้าผารวดเร็วช่วยพยุงร่างสุชาดาขึ้นไปชั้นบนหน้าผาอย่างเป็นห่วงสุดขีด หลายคนลงมาช่วยกระทั่งหญิงสาวแสนสวยขึ้นมารวมกลุ่มกับทุกคนนั่นหมายถึงพ้นอันตรายแล้ว กันฉันเป็นห่วงคุณพศไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงสุชาดาเอ่ยเสียงสั่นเครือ ไปกับนกยูงแล้วคุณสุอย่าห่วงเลย แต่มันตามคุณพศไปหลายตัวนะช้างน่ะ ผมคิดว่าไม่เป็นไรยังไงแล้วนกยูงต้องช่วยและถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆแล้วป่านนี้คงได้ยินเสียงปืนนี่ก็เงียบเชียบแสดงว่าไม่มีอะไรหรอกคุณสุระงับใจไว้มั่ง หญิงสาวส่ายหน้า ฉันเป็นห่วงเขา หมอสุธรรมและสัจจาขยับเข้ามาที่คนทั้งสองท่ามกลางแสงจันทร์กระจ่าง ทำให้มองเห็นหน้าคนทั้งสองซีดขาวราวกระดาษเนื้อตัวสั่นทึม อาหมออาสัจจาเป็นไงมั่ง น่ากลัวเหลือเกินว่ากัน สัจจาบอกเสียงไม่หายสั่น มันล้อมตีนดอยไว้หมดเราจะทำไงเนี่ย หมอสุธรรมวิตกอย่างหนัก ผมว่าต้องดูมันต่อไปก่อนครับอาหมอ คุณพจน์กับนกยูงไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงเนี่ย ผมคิดว่าคงปลอดภัยครับอาหมอ ขอให้เป็นอย่างที่แกว่าเหอะกัน นี่สมอยดงมันบังคับช้างมาทำร้ายพวกเราเพื่ออะไรกันวะเนี่ย ผมก็ยังคิดไม่ออกจริงๆครับ กันว่า เป็นไปได้ไหมที่ไอ้หมอผ่าท้องมันพิสูจน์มันเกิดแค้นคลั่งอะไรทำนองนั้นแล้วอาฆาตพยาบาทเกณฑ์ช้างมาเหยียบเราแบบนี้ เกณฑ์หรือสิงวะสัจจา สิงก็ได้ ผมว่าอาจจะเป็นอย่างที่อาสัจจาว่าแต่ความจริงแล้วนานสิงคารเป็นคนฆ่ามันนี่อาหมอไม่ได้ฆ่าเพียงแต่ ใช่จะทำอะไรก็น่าจะคิดบัญชีกับนานสิงคารสิ นานสิงคารสุชาดาโผล่ขึ้นจริงด้วยถ้ามีหนานอยู่ร่วมกับคณะเราทุกอย่างจะไม่ถึงขั้นนี้ ทำไงถึงจะได้เข้ามาอยู่ร่วมคณะเราละกัน นั่นสิครับ เขาพูดสั้นๆแล้วไม่ต่อความเรื่องหนานสิงคารอีกเลย ป่านนี้มันกลับทุ่งจำเริงแล้วมั้งเพราะนกยุงไล่ตะเพิดมันกลับน่ะสัจจาว่า ถ้าได้มาร่วมงานจะดียิ่งดีเยี่ยมเลยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนกยูงถึงได้ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าไอ้หนุ่มคนนั้นนักทั้งๆที่หน้าตารูปร่างดีจะตายไป เรื่องนั้นสิงคารอย่าพูดถึงเลยเพราะเจ้าตัวเขากลับไปแล้วเรามาพูดเรื่องสมอยดงบ้านั่นดีกว่า แกลงความเห็นว่ามันเป็นอะไรแน่นะไอ้หมอ ครึ่งลิงครึ่งผีไง แม้แต่หมอผ่าตัดอย่างแกก็ยังลงความเห็นเป็นแบบนั้นแล้วพวกข้าจะมีอะไรเหลือ หมายความว่ายังไงวะสัจจา ก็เข้าใจว่ามันเป็นผีกองกอยน่ะสิวะ ผู้จัดการหนุ่มใหญ่ว่าเสียงสั่นขึ้นมาอีก ผีแน่นอนไม่งั้นมันจะบังคับช้างได้ไง กันเห็นด้วยกับสัจจา ถูกแล้วกันแต่ว่าอาสงสัยเหลือเกินสมอยดงพวกนี้ทำไมเล่นงานเราแต่แรกเริ่มเดิมทีเลย นั่นสิอาหมอผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้หมอกัน ข้าว่าทางที่ดีรอถามนกยูงมันดีกว่านางนั่นต้องมีข้อมูลที่ดีให้ความกระจ่างเราได้แน่ๆข้าก็ว่างั้นแล้วนี่ก็เงียบหายไปเลยทำไงดีวะ ทำไงได้ก็ต้องรอกันอยู่อย่างนี้ขืนลงไปก็เสร็จ เดี๋ยวก่อนครับอาหมออาสัจจา เอ็งคิดอะไรได้งั้นเลิกกัน คืองี้นะอาหมอตอนแรกเรามาอยู่ที่ป่าแห่งนี้ ลูกหาบทำผิดป่าผีกองกอยมาควักไส้ไปกิน ตอนหลังๆลูกหาบไม่ได้ทำผิดป่ามันก็ไม่เข้ามาทำอะไร ใช่สิแล้วเอ็งมีความคิดอะไรอีกกัน ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผิดป่าซะแล้วเวลานี้ แล้วมันอะไรล่ะสุชาดาแข็งใจถาม ผมว่ามันต้องมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนไปกว่านั้น ผีกองกอยพวกนี้ถึงไม่ยอมรามือจากพวกเรา ใครคิดเห็นเป็นไงมั่งครับ มันน่าคิดอยู่นะแล้วมันอะไรกันล่ะ รอนกยูงคนเดียวเท่านั้นนางนั่นรู้ดีกว่าพวกเราแน่ตอนนี้เราหาที่พักผ่อนกันเถอะยังไงยังไงแล้วมีเวรยามอย่าขึ้นหลับไหลกันหมดกันเอ็งจัดการสิ ครับ กันหันไปสั่งลูกหาบจัดเวรยามผลัดเปลี่ยนกันแล้วลงมารวมกลุ่มอีกครั้ง หมอสุธรรมกับสัจจารีบหาที่เอนหลังเพราะทั้งเหนื่อยทั้งง่วงแทบจะถางหนังตาไว้ไม่อยู่ สุชาดาขยับเข้ามาหาชายหนุ่ม กันสุหลับไม่ลงแน่สุกลัวจนตาแข็งไปหมดแล้ว ไม่ห่วงคุณพจน์แล้วเหรอ ก็ห่วง ว่าเสียงเบาหวิวแต่รีบพิงหน้าลงแผ่นหลังของเขาเพื่อซ่อนอะไรบางอย่างไว้เสียก่อนที่กันจะจับได้
โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ